ลดเค็ม ร่างกายเปลี่ยนแปลงอย่างไร โดยส่วนตัวแล้วพี่เสือจะเป็นคนติดรสชาติจัดจ้าน ไม่ว่าจะเป็นรสเปรี้ยว เค็ม เผ็ด จัดเต็มทุกครั้งในการปรุงอาหาร แต่ตอนนี้เริ่มเบาบางแล้ว เพราะว่าท้องไส้ไม่ค่อยดี เวลากินแบบนี้อยู่บ่อย ก็เลยต้องปรับการกินอยู่เยอะ วันนี้พี่เสือจะมาบอกเล่าถึงวิธีการลดเค็ม จะมีผลต่อร่างกายเพื่อนๆอย่างไร จากสถิติในไทยพบว่ามีผู้ป่วยจากการกินเค็มมากกว่า ยี่สิบสอง ล้านคน ส่งผลให้มีการเสียชีวิตมากถึง สองหมื่น คนต่อปี โดยคนเหล่านี้กินเค็มเกินมาตรฐาน สองถึงสาม เท่าจากที่ร่างกายต้องการต่อวัน ลดเค็มร่างกายเปลี่ยนแปลงอย่างไร จะช่วยให้เราแก่ช้าลง เนื่องจากความเค็มทำให้เทโมเมียนหดสั้นลง ซึ่งเทโมเมียนเป็นส่วนที่ป้องกันหดสั้นลงของโครโมโซม ซึ่งก็จะทำให้เร่งกระบวนการแก่ชราของร่างกายได้ ทำให้ภายนอกผิวอาจจะเหี่ยวย่น และภายในเกิดการอักเสบในร่างกาย นอกจากนี้การกินเค็มที่มากเกินไป ยังทำลายสุขภาพผิวของเรา ทำให้ผิวหนังของเราเกิดการอักเสบ คัน และก็เป็นผื่น สามารถลดเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนได้ เพราะในภาวะที่เราได้รับความเค็มเข้าสู่ร่างกาย ร่างกายจะพยายามจะกำจัดโซเดียมออกทางร่างกายด้วยการปัสสาวะให้มากขึ้น ซึ่งการสูญเสียแคลเซียมออกมากับปัสสาวะในปริมาณมาก ก็จะส่งผลให้กระดูกเราบางลงและก็เปราะแตกหักง่าย ช่วยป้องกันความเสี่ยงของโรคไตวายได้ จากการศึกษาพบว่าการทานโซเดียมมากกว่า สอง เท่า หรือ สี่พันหกร้อย มิลลิกรัมต่อวัน พบว่าไตขับของเสียได้แย่ลง มีการรั่วของโปรตีนมาในปัสสาวะมากขึ้น แต่ในทางกลับกัน เมื่อรับประทานโซเดียมตามคำแนะนำที่ต้องการต่อวัน หรือประมาณ สองพันสามร้อย มิลลิกรัมต่อวัน จะทำให้ประสิทธิภาพกรองของไตดีขึ้น และป้องกันความเสี่ยงของโรคไตวายได้ ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง และโรคความดันโลหิตสูง เพราะการที่เรากินเค็มมากเกินไป ร่างกายไม่สามารถกำจัดออกไปได้หมด ทำให้ระดับโซเดียมอยู่ในกระแสเลือดที่เยอะ ทำให้ดึงน้ำเข้าสู่มาในหลอดเลือดที่มาก ส่งผลให้เกิดความดันโลหิตสูงได้ นอกจากนี้การขับโซเดียมออกจากร่างกาย จะกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนที่มีส่วนทำให้ความดันโลหิตเพิ่มสูงขึ้น พอโลหิตเพิ่มสูงขึ้นตรงนี้ ก็จะทำให้ทำลายหลอดเลือดของเรา ทำให้หลอดเลือดขาดความยืดหยุ่น หลอดเลือดแตก ซึ่งนำไปสู่โรคหัวใจและหลอดเลือด หลอดเลือดสมอง อัมพฤกษ์ อัมพาตได้ สำหรับผู้ป่วยเบาหวานจะทำให้ควบคุมน้ำตาลได้ดีมากขึ้น เพราะการลดเค็มจะช่วยควบคุมความดัน การที่เราควบคุมความดันให้ลดลง ก็จะทำให้การทำงานของอินซูลิน ซึ่งทำหน้าที่เอาน้ำตาลจากในหลอดเลือดเข้าสู่เซลล์ทำงานได้ดีมากขึ้น เราสามารถลดความเค็มในชีวิตประจำวันของเราได้ การปรุงอาหารด้วยตัวเอง เพราะเราสามารถควบคุมปริมาณเครื่องปรุงและโซเดียมให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมได้ โดยเราควรรู้ค่าปริมาณโซเดียมของเครื่องปรุงแต่ละอย่าง เช่น น้ำปลาและซอสปรุงรส หนึ่งช้อนชา มีปริมาณโซเดียม สี่ร้อย มิลลิกรัม ส่วนเกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา มีปริมาณโซเดียม ห้าร้อย มิลลิกรัม โดยหนึ่งวันเราสามารถกินเค็มหรือปริมาณโซเดียมไม่ควรเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งในวัตถุดิบในธรรมชาติจะมีโซเดียมอยู่แล้ว แปดร้อย มิลลิกรัม ดังนั้นเราสามารถปรุงเพิ่มได้จากเครื่องปรุงที่ให้ลดเค็ม สาม ช้อนชาต่อวัน นอกจากนี้เราสามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ลดโซเดียมลง โดยลดโซเดียมได้ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลีกเลี่ยงการกินน้ำซุป น้ำแกงหรือน้ำผัด เนื่องจากน้ำเหล่านี้จะถูกผสมด้วยเครื่องปรุงรสที่มีรสเค็ม โดยหนึ่งช้อนโต๊ะจะมีปริมาณโซเดียม สี่ร้อย มิลลิกรัม การรับประทานผักและผลไม้ที่เป็นแหล่งโพแทสเซียมสูง เช่น ฟักทอง แครอท มะเขือเทศ บรอกโคลี ฝรั่ง แก้วมังกร กล้วย และส้ม และธาตุโพแทสเซียมพวกนี้จะช่วยขับโซเดียมออกมาจากร่างกาย เนื่องจากโซเดียมโพแทสเซียมจะทำงานร่วมกันในการรักษาสมดุลน้ำและเกลือแร่ในร่างกาย ซึ่งทำงานได้ต้องอยู่อย่างสมดุล ถ้าชอบเนื้อหาของพี่เสือ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่เสือ เป็นกำลังใจให้พี่เสือได้ทำคอนเทนต์ต่อไปนะจ๊ะ